แต้ม110หน่วย Total HTF thailotte อาจารย์แอ๊ดคารามาย งวด1 มีนา 67 รวม318สูตร คำเตือน นี่เป็นแต้มคำนวณสด จากสถิติของสลากกินแบ่งรัฐบาล คิดค้นสูตรขึ้นมา ไม่เกี่ยวกับกองสลากเพราะฉะนั้น ความถูกต้องของมันเกินร้อย แต่เวลาใช้จริง อาจจะเกิน 200% หรืออาจจะไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้น ใครที่ดูแล้วเชื่อ ก็ดีไม่เชื่อก็ดี ให้ดูกันไปครับอาจารย์ทำด้วยความประสงค์ดี และก็หวังดี ถ้ามันถูกก็ดีไปถ้ามันผิดขออภัยด้วย เป็นความมานะบากบั่น จากทั้งหมดที่ทุ่มเทให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าผิดถูกประการใดก็ มันเรื่องของหวยครับอย่ามาโทษอาจารย์เพราะเขาเสือกหมุนไม่ตรงกับของอาจารย์เอง มาดู นี่คือสูตร ทั้งหมด318สูตร นี่คือสูตรเต็มของมัน นี่คือที่มาที่ไปครับดูซะ สำหรับคนที่ข้องใจ อยากจะรู้แหล่งที่มาที่ไป นี่คือสูตรทั้งหมดของมัน เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ สต็อปแล้วก็จดไปในวิธีการทำวิธีการคำนวณ จากสูตร 9 ตัว 318 สูตร ชนประมวลผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด 350 งวด ทำให้พวกคุณเห็นเป็นขวัญตา อัจฉริยะ ขั้นเทพ แต่หวยออกมา บางที 100% บางที 10% 50% ดูสูตรครับอยากรู้แหล่งที่มา ดูให้หายข้องใจ นี่คือทั้งหมด เนี่ย ไอ้พวกขี้สงสัยทำให้เพื่อนเสียเวลาไปด้วย ฮะ ทำให้อาจารย์ต้องมา นั่งทับลูกกระโปรงนานกว่าเดิมเดี๋ยวลูกกระโปรงจะแตกแล้ว เป่าไว้2 ลูกเมื่อเช้านี้ เนี่ยเสียเวลาจาดนักเลย เนี่ยหายข้องใจหรือยัง ดูให้หมดเลยนะ เนี่ยที่มาที่ไป เดี๋ยวเองเอาตีนขายหน้าผากอีกถ้าไม่ลงให้ดู นี่ ทำให้เพื่อนเสียเวลาขนาดหนัก ครับนี่คือข้อมูลก่อนที่จะชนเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็น มีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา เกลือดีปลี ผงชูรสก่อนที่จะปรุง มึงดูที่กูลำบากแค่ไหนกว่าจะทำมาได้ ยังขี้สงสัยบอกสงสารคนดู สงสารเองมากกว่า ทุเรศทุลัง คนอะไรขี้สงสัยในเรื่องโง่ๆที่เขาทำให้ดูอย่างง่ายๆฉลาดฉลาด ไม่ดู เนี่ยทำให้เพื่อนเดือดร้อนต้องมา ดูเลขเป็นล้านๆตัวนี่ หายข้องใจหรือยัง นี่แหล่งที่มาที่ไปของมัน นี่ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญ กดติดตามด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์ที่ชน เลขที่จะชนทั้งหมด318ตัวนี่ตัวเด่นมันจะอยู่ทางซ้ายมือสุด แต่บางครั้งเวลาใช้จริงมันจะไม่อยู่ที่เดิม มันจะต้องออกไปเที่ยวบ้าง นอกอาณาเขตบริเวณที่มันเคยอยู่เหมือนหมาเหมือนแมวเหมือนคน จะให้อยู่ในกรอบตลอดไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น ให้ดูทั้งหมด5ตัวตอนจบ เข้าใจตรงกันนะสำหรับไอ้พวกที่บอกว่าจะครบ10ตัวแล้ว ปากแมวไอ้พวกนี้ สมองไม่คิด มันก็เกือบจะเป็นปากอมอาและปากปจีปีจอ งวดที่1เด่น5แต้ม ออก4 5 6บวกกันดูสิครับ4 5 6บวกได้กี่แต้ม หัดเรียนภาษา คณิต อย่าพูดแต่คำว่า ไม่รู้ทำไม่เป็นทำไม่ได้ ไอ้พวกนี้ชาตินี้ทั้งชาติก็ทำไม่ได้ถ้าปากบอกว่าไม่เป็น อยากจะชนะ อยากจะได้เงินของคนอื่น เสือกบอกว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้ ต้องตั้งใจทำตั้งใจฟังถ้าทำไม่เป็นมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย งวดที่2เด่น1แต้ม ออก5 4 2โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลากยาวไปแล้วจะรูดลงอย่างเดียวรูดขึ้นคงไม่แล้ว เดี๋ยวน้ำแตกอีก น้ำมือแตกกับมือจับเมาส์ในเหงื่อเริ่มออกแล้ว หน้าร้อนแล้วอย่าเข้าใจผิดคิดอุบาทอีกนะครับคนที่สมองมี ไว้คิดแต่เรื่องอุบาท นะครับพอมาเจอคำว่ารูดขึ้นรูดลงน้ำแตกนี่เหงื่อครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลากจะรูดทีเดียวช้าๆ เร็วๆสลับจังหวะเพราะมัน350งวดถ้าลากช้าๆก็ เสียเวลากันอีกเดี๋ยวบ่นอีก เนี่ยครับ ถ้าไม่ให้ดูทั้ง350เดี๋ยวมันข้องใจอีกไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่รู้ถึงปู่ถึงทวด ก่อนทวดนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ สายเลือด ที่สืบพันธุ์ต่อเนื่อง ที่มาที่ไปนี่เองดูซะให้เต็มตา แม้แต่โปรไฟล์ตัวเองชื่อมึงยังไม่ตั้งเลย คนมักง่าย คนขี้เกียจ ดีแต่ปากมือไม่ทำแม้แต่โปรไฟล์ตัวเองชื่อมึงยังไม่ใส่เลย ไอ้เบื้อกเมื่อวานนี้ ชื่อไอ้เบื้อกศักนะ อาจารย์ตั้งชื่อให้เอง นี่ งวดที่136เด่น5แต้มออก537 537บวกกันแล้วได้กี่แต้ม ดูสิ145ทำนายว่า3แต้ม ออกเท่าไหร่742บวกกันดูสิได้กี่แต้ม อย่าดูแต่ตาสมองเอามาใช้บ้าง วันที่148เด่น0แต้ม677บวกดูได้เท่าไหร่ เวลาไปเจอจะได้บวกเป็น มีแต่คนอื่นเขาบวกให้ดูอย่างเดียวยัง จะบ่นอีก9แต้มออก630เนี่ยมีที่ไหนบ้างที่จะทำให้เองดู350งวด มีที่นี่ที่เดียวในโลก มึงไม่ต้องทำคิ้วชนกันนี่คือเรื่องจริง164เด่น9แต้มออก720 168เด่น5แต้ม ออก825ใครที่เบื่อย้อนดูสถิติเมื่อก่อนที่เคยบ่นนะเองก็ไม่ต้องดู ใส่หัวไป วันที่171 7แต้ม นี่ออก764บวกดูสิกี่แต้ม ทำเป็นบ่นว่ายาวทนดูไม่ได้ ไอ้พวกสมาธิสั้นเห็นแก่ตัว คนเราต้องเผื่อแผ่คนอื่นครับ มีอะไรต้องแบ่งปันแล้วก็ให้เขาดูให้เขาเห็นให้หมด แต่อย่ามาฉลาดน้อยกับในเรื่องที่อยากจะดูอยากจะเห็น ในเรื่องที่มันทำให้เสียเวลา นี่318งวดอย่างย่อๆนะครับบางทีอาจารย์ทำ 30,000 สูตรนะ ในกลุ่มเดียวที่เห็นนะ แล้วถ้าแสดงวิธีทำให้เห็นเนี่ยชาติหน้าอีก2ชาติ ก็ไม่สามารถทำให้คุณดูได้ แล้วเมื่อบอกสูตรไปแล้ว อีก10ชาติคุณก็ทำไม่ทัน เลขของสลากมันออก อดดอยกอกันพอดี งวดที่189 8แต้ม ออก729 195 2แต้ม ออก327เดี๋ยวจะรูดเลยนะครับ สมควรแก่เวลานี่มันอยู่ตัวที่2นะเห็นไหมเนี่ย อย่า งอสระโอไม่เอกที่จะมายึดเอาตัวแรก แต่บางครั้งมันก็มาตัวแรกที่อาจารย์เคยโพสต์ให้ดู วันที่226 2แต้ม นี่ ข้อมูลดูฟรีนะครับทนดูหน่อย ถ้าไม่อยากดูอยากจะรู้ว่าอาจารย์ฟันธงตัวเดียวแต้มนะ สมัครไปเลย อย่าขี้เหนียว ช่วยกันสนับสนุนค่าวิชาค่าครูค่าแรงค่าเหนื่อย วันที่240 1แต้มออก461อาจารย์พูดเสียงดังฟังชัดไหม ไม่ได้มาแอบกระซิบ มาด้วยความมั่นใจ วันที่250ดูที่มีใครทำให้ดูบ้าง ตั้ง200-300 งวดนะ แต่ผลสุดท้ายคนเราหรือว่าสรรพสิ่งในโลกนี้พวกคุณเข้าใจไหม ถึงจะร่ำรวยยากจนอายุมันก็ได้เท่าๆกันนั่นแหละ อย่างของอาจารย์นี่400-300 งวด ผลสรุปสุดท้ายมันก็ต้องเดินหน้างวดต่อไป คืองวดที่1ของเริ่มต้นของสูตรนั้นๆ ถึงจะผ่านการเวลาผ่านจำนวนงวด มันก็ต้องเริ่ม1นับจาก นี้ต่อไป276 6แต้ม051ฟังให้จบดูให้จบด้วยนะวิดีโอ ไม่ใช่ลักไก่ดูแต่หัวแต่ท้ายได้แต่ความโง่ไป277นี่คือพูดเรื่องจริงนะครับ บางช่องด่าพ่อล่อแม่ด่าแต่เรื่องระยำ แต่ทำไมมันไม่กรองนะ AI มันไม่นั่นปล่อยออกมาได้ ของอาจารย์นี่จิบจิบนะไม่ได้ด่าใครไม่ได้อะไรแค่สรรเสริญ2แต้มออก750นี่ วันที่299 4แต้ม ออก068 306 9แต้ม919เนี่ยมันตั้ง350นะ โอเค งวดที่350 7แต้มออก395บวกกันแล้วได้กี่แต้ม งวดที่351เด่น7แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม เลือกเอาครับจะเอาแต้มไหนเพราะว่าเอาไปตัดเลขแล้วนี่ มันก็จะเหลือทั้งหมด18ชุด จาก36ชุด เอาไปตัดเป็นไหม ได้แต่บ่นทำไม่เป็นใช่ไหม นี่คือที่ทำให้ดูเมื่อวาน ทั้งหมดมัน38 36ชุด อาจารย์ให้แต้ม ตัดด้วยแต้ม นี่ เอาละทีนี้ก็ มาตัดด้วยแต้ม นะ7 8 9 0 1แต้ม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ตัดทั้งหมด เหลือ18ชุด ตัดลงไปอีกครึ่งแล้ว ถ้าใครอยากดู10ชุดให้ไปดูที่ตอตอนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงให้ที่นั่น แพลตฟอร์มสีดำนะไปดูที่ช่อง แอดคารามาย ทำนายเลขมงคล ชี้แนะ เผื่อใครจะดูน้อยกว่านี้ แต่ที่สำคัญถ้าอยากดูชุดเดียว ให้สมัครไปดูช่องนี้แหละ แต่ว่าสมัครเป็นสมาชิกรีปายนะ ให้ชุดเดียว แล้วก็รางวัลที่1ชุดเดียว มีที่ไหนให้ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น 18 ชุดก็มีดังนี้ 034 038 053 054 083 333 334 353 388 738 758 783 784 938 935 934 93 983 984 เพียง 18 ชุดเอง ตรงๆ ถ้ามันไม่ถูกนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้โตด่วนเลย โตไปด่าผอ.กองสลากนู่น ทำไมหมุนไม่ตรงกับของอาจารย์ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าออกแล้วมันไม่ตรงกันในนี้เลยนะ โทรด่วนเลย เบอร์โทรก็ค้นหาใน Google นั่นแหละครับ อาจารย์แนะให้แล้วนะ จาก1,000 ชุดเหลือ 18 ชุด ถ้าจะเอาชุดเดียวก็นั่นแหละบอกแล้ว สมัครที่รีปายเลย โอเคนะครับ นี่คือบทสรุปของแต้ม 110 หน่วย นี่ วิดีโอนี้มีประโยชน์ หรือไม่ ถ้าไม่มี ก็ต้องดู ถ้าอยากถูกหวยนะ มีทั้งสูตรทั้งทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูแล้ว ถ้ามันยังไงก็ตามที่บอกนั่นแหละครับ จัดให้ดูเน้นๆแล้ว กดติดตามไว้เลย โอเคครับแค่นี้